อันนี้จะเอาอะไรนะเกม
เก้าสิบครับ
โอ้ยสูงมากเลยนะ
ตรงนี้ทะลุสรุปคือขึ้นทางนี้ง่ายกว่า <laughs> แล้วเราก็ไปขึ้นทางทุลักทุเลฝั่งนู้น ตรงเนี้ยมันมีไอ้ ตรงนี้เป็นน้ำตกแล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดที่ทุกคนแบบนั่งรวมตัวกันก่อผิงไฟโต๊ะอาหารให้ทุกคนมาปาร์ตี้ปิ้งย่าง hang out ได้ด้วยนะครับ มีชิงช้า อุ้ยมีแคมป์แบบนี้ด้วย โอ้มืดแล้ว เฮ้ย สุดยอด
เกมฝั่งนี้สวยมากเลย
จริงเหรอ
Cheese ball กับไอ cheese board กับนั่นไง
อืม
อืมก็
แล้ว
ก็คือโดน
พอดีเลย กำลังคิดอยู่ว่าจะเปิดคลิปยังไง คือตอนนี้เราจะไปที่พักที่เราจองไว้ ตอนนี้เกมเข้ามาอยู่ในโซนของมหาลัยมชใช่ไหมครับ เกมคิดว่าข้างในมันคงไม่มีร้านขายของชำหรือไม่มีอะไรให้แวะซื้อ เพราะว่าเราตั้งใจจะซื้อหมูสไลด์แล้วก็เครื่องดื่ม จอดคุยกันตรงปากทาง เอ๊ะจะกลับไปดีไหม เพราะว่าเข้ามามันเป็นเขตพื้นที่แบบที่เราไม่ไม่ไม่ชัวร์ว่าข้างหน้ามันจะมีร้านขายของชำหรือเปล่า ก็ชั่งใจจอดกันประมาณสองนาที เสร็จปุ๊บอ่ะไปต่อลองดู ขับมา โค้งโค้งตรงเนี้ยนิดเดียวเจอร้านเลยครับ <laughs> ตอนนี้ทุกคนกำลังซื้อของอยู่ โอเค ถ้าใครยังไม่เคยมานะครับ ใครที่ยังแบบยังไม่ได้เตรียมของพวกเครื่องดื่มอะไรเงี้ยของชำหรือขนมเงี้ยครับ เข้ามาเนาะมันก็จะมีร้านขายของชำมาอุดหนุนกันนะครับ เพื่อให้เขาอยู่ได้เนาะแล้วก็ใครที่เคยมาแล้วก็มารีวิวให้หน่อยนะครับ อาคารเรียนเกี่ยวกับพืชไร่ของมช แล้วก็เลี้ยวขวามาปุ๊บก็มาเจอตรงนี้ครับ มันก็จะเป็นร้านขายของชำมีทุกอย่างเลย เครื่องดื่มเอ่ยสายชาร์จแบต เนี่ยเห็นไหมทุกคนอุปกรณ์ไอทีแล้วก็ขนมนะครับ ทุกคนเกมถึงแล้วนะ ภูผาวิวดอย ไป ตอนนี้ พี่ชีตพี่บัสแล้วก็ต้น เอาของไปบางส่วนละ เราจะเดินขึ้นไปข้างบน ทุกคน อากาศดีดูดิขนยังลุกอยู่เลย <laughs> อากาศแบบดีอ่ะดีเลยดี เย็นสบายแต่ยุงยุงลายแบบเยอะมาก เมื่อกี้เปิดท้ายรถใช่ปะ กำลังจะเปลี่ยนรองเท้ายุงแบบตอมทั้งหูทั้งขาขนลุก ดูดิ ดูวิว ไม่เห็นใช่ไหม นี่บ้านของเราเอง แทนแทนมาถึงแล้ว โอ้ สวยมาก อากาศเย็นจนขนลุกเลยอะ
เอารองเท้ากลับมาเปลี่ยนของเราแล้วส่วนในห้องไง
อ๋อโอเคอะ ไปเอารองเท้าใส่ในบ้าน slipper เดี๋ยวเกมจะไปรีวิวในห้องให้ดูนะครับ ไปเอารองเท้าก่อน ไม่มีละ พี่ชีตเอารองเท้าใส่ในห้องไหม เอาเนาะ มี เดี๋ยวเอามาเผื่อ ทุกคนเป็นเหมือนเกมไหมอะอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในห้องอย่างเงี้ยต้องใส่รองเท้า ก็เลยซื้อแบบ ที่เขามีแจกตามโรงแรมใช่ไหม เกมก็ซื้อแบบเหมาแพ็คมา เอาไว้พกเวลาไปไปต่างจังหวัดไปเที่ยวอย่างเงี้ย ดูดิตรงเนี้ย มันมีไอ้ ตรงนี้เป็นน้ำตกใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงนี้ จะเป็นจุดที่ทุกคนแบบนั่งรวมตัวกันก่อผิงไฟ แล้วก็มี โต๊ะอาหารให้ทุกคนมาปาร์ตี้ ปิ้งย่าง hang out ได้ด้วยนะครับ มีชิงช้า อุ้ยมีแคมป์แบบนี้ด้วย เห็นไหม น่ารักมากเลย แล้วก็มีบ้านเป็นหลังๆหลังเรียงลงไป ข้างบนก็จะมีเป็นหลังเป็นชั้นชั้นชั้น ตรงนี้ทะลุสรุปคือขึ้นทางนี้ง่ายกว่า <laughs> แล้วเราก็ไปขึ้นทางทุลักทุเลฝั่งนู้น โอเค ไป เนี่ยทุกคน อันนี้คือไม่ไม่ไม่ได้สปอนเซอร์นะ <laughs> แต่รีวิวบอกว่าเออมันถูกดีแล้วก็ใช้แล้วก็ทิ้งนะครับ ก็คือ เราไปพักที่ไหนมันก็ง่ายไง แบบว่าสบายดี อุ้ยล่วงล่วง สี่คู่เดี๋ยวเอาไปเผื่อพี่บัตกับพี่ชีตด้วย แล้วก็ของต้นของเกม เนี่ยเกมก็จะมีติดรถอย่างเงี้ยครับ ไปทุกที่ โอเค เนาะ ข้างล่างก็จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าแปลงแปลงผักนะครับ เป็นจุด ชมวิวได้ด้วย เนาะไป อากาศเย็นจริงดูดิ คัดจมูกเลยอะ เกมเป็นภูมิแพ้นะทุกคน ไม่ไม่ใช่โควิดนะ ถ้าอากาศเย็นชื้นอย่างเงี้ย เกมก็จะเป็น อย่างเช่นแอร์อย่างเงี้ย ถ้าเปิดแบบเกิน ยี่สิบสี่ ไปอย่างเงี้ย ก็จะเริ่มละฟึดฟัด วิวดีมาก อากาศ เฮ้ยหนาว หนาวมากเลย บ้านเราหลังใหญ่สวยเลย เข้า กลางคืนน่าจะสวยนะ กลางวันก็สวย กลางคืนก็น่าจะสวย ถึงถึงถึงโอ้โห สภาพเหมือนเขาเพิ่ง ปาร์ตี้กันเสร็จเลย
เลย
ครับ โอเค เดี๋ยวรีวิวห้องให้ดู อืมกระจกใหญ่มาก เต็มเลย แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำ อืม กว้างและก็ใหญ่มาก กระจกเต็ม มีสบู่ให้ มีพัดลมให้นะครับ แล้วก็โต๊ะทานข้าว ทีวี เคเบิลทีวี แล้วก็กาต้มน้ำ กาแฟแก้วสองใบ แล้วก็ตู้เย็นนะครับ มีน้ำให้สองขวด เป็นน้ำดื่มแบบลังเนาะ ส่งลัง โอเค ประมาณนี้นะครับ ผ้าเช็ดตัวให้สองผืน ส่วนอันนี้ของเราเอง <laughs> เราเอามาเอง อันนี้คือวิวนะครับ เดี๋ยวเกมพาออกไปดู ตื้อๆว้าว วิวแบบเต็ม เต็มตา สุดยอด
เกมฝั่งนี้สวยมากเลย
จริงเหรอ
อืม อุ้ยสวยมากเลยอะตรงนี้แสงมันได้ อ๋อ
เออ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ่ายเลย
ทำไร ถ่ายน้องหน่อย
อืม
ไปได้หมดเลย หนึ่งไม่เธอเอามาเลยมันมันวิวสวย
พี่ชีสเกมบอกว่าอีกอันหนึ่ง ถ้ามาหยิบไปบุบกมา
ต้นวนหยิบ
มันไม่เหมาะกับหน้าพี่
ไม่แรงอ่ะ
อันเนี้ยเหมาะกับเกมเป็นสี
เกมยืนบังบังวิวนางอยู่
สวยมาก
มาเหรอ
ใช่พี่บาสกินเลยนะ
ไม่มี
วิวสวย
พี่ พี่ชี
ต้นมองกล้องแล้ว
ให้เห็นวิวข้างหลังด้วยนะสี่คนเลย
ไม่ใช่ดุกดิกเหรอ
เออดูดิกอะ
หนึ่งสองสามเอาใหม่ อ่ะ
โอเค
ได้ทุกคน ดูเกมด้วย
โอ้โหเหม่งมากอะ
เกมมานั่งเพ ให้พี่ชิดนั่งนั่น
เออ
ไม่ได้ไม่ไม่ได้อะไรจริงๆมากเลย
พี่ชิดมานี่เลย
ไม่กินซ้ายไงไม่โดนไทย
เทควิว อ๋อ งั้นเกมเทคคนเดียว อันนี้ อันนี้ของเราใช่ปะ
ก็คืออะไร
เอาวางนี่ดิ เดี๋ยวหั่นให้
สี่เจ็ดแล้วเดี๋ยวจะแอบย้ายมา
นี่เลย
ทำแล้ว ชีสบอลกับไอ cheese board กับนั่นไง
อืม
อืมก็ก็คือโดน ให้เราดูวิวด้วยนะ
ได้
ตอนเช้าพระอาทิตย์จะขึ้นฝั่งไหนไม่รู้เด้อ
โอ้ยร้อนโอ้โหมัน
จริงๆข้าวต้องหมักซอสเยอะๆนะพี่เวลามันติดกระทะแล้วมันจะนี่มันจะไม่ลื่น
เออเนี่ยไม่ค่อยติด
แล้วมันแล้วมันก็จะดำใช่ไหม
อืม
กระทะมันก็จะดำ นี่ไง
เอาไว้ลวก
เห็นใส่แล้วมันตกนี่อันอ๋อนี่ไง
นี่ไง
น้ำดองนะ เออนั้นหอมดองเนาะ
เส้นหนึบมากเลย
อืม แล้วก็หอมอีกแบบนึง
เฮ้ยเมื่อกี้ก็อืดอยู่นะ
แช่นานๆนะ
ของเกมอ่ะ ของเกมอืดมาก
อืม
ต้นเกมแหละ เกมอะไร
มันคีบเอาอย่างเดียวเลยนะ อันนี้ไส้คุณพี่
โอ้ใจเย็น
มันเติมน้ำ
เออก็ค่อยเติมน้ำมาเติม อืม
เวอร์ไปเกม
ไฟมัน
ประเด็นคือพี่ชีสน่ะ
เออ
ไฟมันแบบฟุ้งมากระจายออกเนี่ย
แล้วเติมไฟเติมอะไรหรือว่าเติมให้เราปะ
ยังไง
อ๋อ
ยังไง
นี่ไงที่มันจะมีถาดแล้วก็อันที่เขาก่อไว้เมื่อกี้
อ๋อ อ๋อโอเค โอ้ดีเลยเออโอเคโอเค คิดว่าต้องคอยไปเรื่อย
จ้า
ให้ไป
โอเคเบียร์ต้องเข้าแล้วแหละ
อันไหนอร่อยกว่า
อร่อยไหมพี่เพชร
เออลองยัง
ลองชิมดูดิ
ลองยังเออลอง
วันนั้นยังไม่ได้เทหรอ
เห็นแล้วเทมันนิดเดียวแล้วผสมพริกอะไรก็ยังไม่รู้
โอ้โอ้สัก <laughs> ไม่เป็นไร
อันนี้แค่ลองใช่ไหม
ให้ลอง
ก็บอกมันบอกเราจะไม่สไลด์ให้แล้วไงพี่ก็มาให้มันหั่นค่ะหั่นก็ได้ นี่ก็หั่นเป็นลูกนี้ไม่เลยจ้า
พี่ชีสบังคับเวอร์
อันเป็นป้องๆเลยอะ
หั่นค่ะต้องหั่น
เป็นป้องเลยอะ
เออจะเอาวางยังไงนั่นนะ
เกาะข้างๆก็ได้นี่ ต้น
โอ้โหมันไม่เปรี้ยวไม่รู้สึกเลยเลยอ่ะ
พี่มันจะกิ้งลงน้ำนะ
มาแค่นี้ ฮะจะย่างคนเดียว
ถุงถุงติดถุง
ติด จะย่างทีละอันอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
แม่เสียดายอะมันลงไปแล้ว
ไปไป
เราไปย่างหม้อนู้นไหม
เอ้ยฝั่งนู้น
นี่แหละอันเนี้ยต้นปล่อยดิ แน่อ่ะสองอันก่อน เพราะมันไม่เปรี้ยว แล้ว
ไม่เป็นไรกินเอาเท่าที่แช่ได้ก่อนเลยกินไปขวดสองขวดไปเลย
ครับ เดี๋ยวเอาลงมาก็ได้พี่ อากาศดีมากตอนเช้า ตอนเอ้ย ตอนนี้ก็คือเที่ยงแล้วครับกำลังเช็คเอาท์ ขนของกลับ ทุกคนตอนนี้ก็เรากำลังจะกลับจากที่เรามาพักภูผาวิวดอย บรรยากาศดีมาก ตั้งแต่เที่ยวแคมป์มาชอบที่นี่ที่สุด ตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะ ตั้งแต่เที่ยวมาทั้งหมดอะชอบที่นี่ที่สุด บรรยากาศ อากาศไม่ร้อนเลย กลางคืนก็ไม่หนาวมากเนาะ แต่จะมาหนาวตอนปลายประมาณเที่ยงคืน อันนั้นคือเริ่มหนักแล้ว เพราะว่าเตาไอหมูกระทะเราเริ่มเริ่มดับ
<chuckles>
<laughs> มันก็เลยมันก็เลยหนาว ทุกคนก็เลยแยกย้ายกันไปนอน แต่เมื่อคืนฟินมากเพราะอากาศดี แล้วก็มีลมหน่อยๆ ตื่นเช้ามาเมื่อเช้าพี่ชีตปลุกมาดูอะไรนะ หมอกปะ
หมอกเออ
สวยมาก แล้วมันมีความแบบเหมือนชื้นแล้วฝนตกหน่อยๆ
ใช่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 
ไม่ได้ตกจริงจัง มันเหมือนแบบอากาศมันความกดอากาศต่ำเนาะ
เหมือนกับหมอกมันเยอะมันก็เลยลงมาเป็นหยดน้ำอ่ะ
ปล่อยๆ เออ หมอกมันลงมาเป็นหยดน้ำ เพราะว่ามันอยู่สูงมากตรงนี้ แล้ว
สุดเขาแล้วอ่ะ
ใช่ คือวิวดีมากทุกคน เราพักอยู่บ้านใหญ่ที่สุดของโครงการนี้เนาะ อยู่ข้างบนก็คือเหมาทั้งหลัง
ใช่ใช่
ถือว่ารอบนี้มาคนพักก็น้อยเนาะ ไม่ได้เยอะแต่โอเคครับ
เขาแบบไม่หรอกเขาแบ่งโซนแบบ
อืม
ชัดเจน
ชัดเจนโดยที่มันไม่ต้องมาก้าวก่ายโซนกัน
ใช่ แต่ละแต่ละหลังเขาก็กินหมูกระทะเขาก็คุยกันแบบครอบครัว
อืม
แต่ก็ไม่ได้ส่งเสียงดังต่อกันเพราะว่ามันไกลกัน
มีของเราอย่างเดียวที่ดัง
มีของเราเปิดเพลง แต่เราก็ไม่ได้รบกวนแขกคนอื่นใช่
ไม่ได้ดังมากไม่ได้ดังมาก
ก็คือแค่โต๊ะเราอะไรเงี้ย
อาหารอร่อย
ก็ถือว่า เออ โอเคเลย แล้วก็ชอบไส้ย่างพี่ซีด <laughs> ทำเอง
อาหารอร่อยราคาโอเค
ใช่
เสียนไส้เสียนไส้
มาเปิดปอด
ใช่ไหม
<laughs> เสียนไส้
มาเปิดปอดเปิดโอโซนนะ
เออ เปิดโอโซน แล้วก็หมูกระทะที่นี่ชุดละห้าร้อยนะครับ ถือว่าคุ้มนะ คือชุดหนึ่งอ่ะ กินประมาณ สองถึงสาม คนได้เลย แต่เราสั่งมาสองชุดก็เกือบเหลือนะเมื่อคืนแอบเหลือนิดหน่อย
อืม แต่เครื่องดื่มต้องซื้อขึ้นมาเองนะ
ใช่ เครื่องดื่มต้องซื้อเอง แต่น้ำแข็งเขามีให้
อ่า
อืม เขามีให้แค่น้ำแข็งให้อย่างเดียว เครื่องดื่มขนมอะไรเงี้ยซื้อขึ้นมาได้เลยทางทางเจ้าของเขาบอกว่าตามสบายเลยค่ะอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็อุปกรณ์อะไรครบทุกอย่างมีให้หมดมีห้องครัวให้เป็นไงบ้างครับเวลานอนพี่บัสพี่ชี
อืมโอเคเลยห้องโอเค
หลับสบายเลยค่ะ
เตียงนอนโอเคห้องน้ำโอเคสะอาดดี
ใช่ไหม ใหญ่กว้าง
ดีใช่
ถือว่ากว้างครับเราได้มาเท่าไหร่นะ
ใช่
อ่า หลังละสี่พันห้า
สี่พันห้าร้อย ได้สองห้องนอนแยกเลยครับส่วนตัว
แล้ว
อืม
สองห้องน้ำ
ก็เป็นบ้านหลังทั้งหลังแบบนั้นเลยข้างหลังตามข้างหลัง
เออทั้งหลังอยู่ข้างบนที่เกมถ่ายรีวิวแล้วก็จะมีแบบเป็นโดมเป็นเต็นท์เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับคือแล้วแต่ว่าเราอยากได้แบบไหนเนี่ยเต็มไปหมดเลยเห็นไหมทุกคนดูสิ
อืม อืม อืม
เนี่ยเป็นบ้านแล้วก็จะแยกโซนกันหมดเลย เนี่ย
อืม
แล้วก็ด้านข้างนี้ก็จะมีอีกสองหลังเล็กใครที่เคยมาภูผาวิวดอยที่นี่นะครับที่เชียงใหม่มาคอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์มาเล่าให้ฟังหน่อยว่าเคยมาอยู่บ้านหลังไหนมาแล้วเป็นยังไงบ้างอากาศมาจากเอ่อมาช่วงไหนอะไรเงี้ยครับก็มาแชร์ให้เกมฟังหน่อยนะครับฝากทุกคน ติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง GameChi ด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดสั่นกระดิ่งให้หน่อย <laughs> กดไลค์คลิปให้หน่อยเป็นกำลังใจให้เกมหน่อยนะครับก็เพราะว่าเกมกำลังเริ่มทำคลิปนะเดี๋ยว มีคลิปต่อๆไปฝากติดตามทุกคนด้วยนะครับเอ้ยฝากทุกคนติดตามเกมด้วย <laughs>
อีกแล้วเอาอีกแล้ว
เออ นี่เราเพิ่งตื่นเนาะเออโอเค เดี๋ยวเราจะไปอ่าคาเฟ่กันต่อเนาะเดี๋ยวเกมขออนุญาตถ่ายคลิปให้ทุกคนดูกันนะครับบ๊ายบายพี่ต้นกำลังเซตกล้องอยู่ <laughs> หนูนุ่นหนูนุ่นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด <laughs> เขินกล้องพี่บัสปิดคลิปให้หน่อยครับ จุ๊บ
อันนี้จะเอาอะไรนะเกม
เก้าสิบครับ
โอ้ยสูงมากเลยนะ